สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มา มานาอีกแล้วนะคะ ก็มาปลูกต้นไม้นะคะ มาปลูกต้นไม้นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ป้าอรก็ปลูก ห้าสิบต้นนะคะ วันนี้นะคะ คุณ เอฟ ซี สังเกตได้เลยนะคะ ต้นยูคานะคะ ต้นยูคา นี่ก็เป็นต้นข้าวป้าอรนะคะ ป้าอรก็จะปลูกปลูกริมริมนี่ก่อนนะคะ อยากให้มีต้นไม้นะคะ อยากให้มีต้นไม้ ถึงข้าวจะไม่งามแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะข้าวก็นี่นะคะ นาป้าอร น้ำเต็มเลย นี่นะคะ นี่ก็ต้นยูคานะคะป้าอรเพิ่งปลูกเมื่อกี้นี่นะคะ ก็ ก็จะปลูกไปโน่นนะคะ สุดๆถึงต้นค้อเลยนะคะ โน่นนะคะ ต้นค้อนะคะ ตามป้าอรมาเลยนะคะ นี่นะคะ ป้าอรก็จะปลูกใส่อย่างนี้แหละค่ะ ตอนนี้ป้าอรก็ปลูกได้ประมาณ ห้าสิบต้นแล้วนะคะห้าสิบต้นแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปลูกข้าวที่นา ป้าอรก็จะปลูกใส่อย่างนี้นะคะ ก็ห่างประมาณเม็ด เม็ดนึงนะคะ เม็ดกว่าๆนะคะ ป้าอรก็กะกะเอานะคะ อันนี้ปลูกใหม่ๆยังไม่ได้ใช้ไม้ค้ำเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปผ่าไม้แล้วก็มาค้ำไว้นะคะ เพราะว่าต้นยูคาก็ต้นสูงนะคะ ต้นสูงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปผ่าไม้นะคะ ก็จะมาเสียบแล้วก็เอาเชือกฟางนะคะ ผูกไว้ ดูน้ำ น้ำเยอะ ปีนี้ข้าวงาม ข้าวกำลังถอดยอด ก็จะปลูกใส่ริมๆอย่างนี้แหละค่ะ นี่นะคะป้าอรก็ปลูกมาถึงนี่แล้วนะคะ ก็ป้าออนก็จะปลูกใส่ตามคันแทนานี่นะคะ แต่ต้องสับหญ้าก่อนนะคะสับหญ้านั่นนะคะเห็นไหมคะ คันแทนาป้าออนหญ้านะคะเดี๋ยวป้าออนก็จะค่อยๆสับไปแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ โน่น ข้างบนก็ยังไม่ได้ปลูกนะคะ คันแทนา ค่อยเป็นค่อยไปค่ะทำทุกวันนะคะทำทุกวัน ข้าวเขียวแล้ว เดี๋ยวปลูกต้นไม้เสร็จป้าออนก็จะ ซื้อปุ๋ยมาหว่านใส่ข้าวนะคะ ป้าออนพาเดินดูข้าวนะคะ โอ้น้ำล้น น้ำล้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าออนก็จะ เอาจอบนะคะมา มาอัดน้ำไว้นะคะ ตรงนี้สงสัยจะเป็น เพี้ยหรือเปล่าเนาะ เป็นออกแดงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับต้นข้าวป้าออนเนาะเนาะเนาะ โอ้ แดงหมดเลย เดี๋ยวป้าออนจะจะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะนี่นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับต้นข้าวป้าออน แดงเลยนะคะแดงเลย สังเกตได้เลยนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตรงนี้ออกจะออกแดงๆนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะ ซื้อปุ๋ยนะคะมาใส่นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ สงสัยมีจุดนี้จุดเดียวนะคะที่ออกเหลืองๆนะคะต้นกล้า ต้นข้าวนะคะ ไปดูข้างล่างอีก โอ้ข้างล่างก็รู้สึกว่าจะ แดงเหมือนกันนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เกิดอะไรขึ้นน้อเนาะ เป็นเพี้ยหรือเปล่าน้อ นี่นะคะแดงจริงๆเลย เป็นสอง สองที่นะคะนี่นะคะ สงสัยเพี้ยลงนะคะ โอ้ เป็นสามที่นะคะนี่นะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ สังเกตได้เลยนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ต้นกล้าป้าออนนะคะต้นข้าวป้าออนออกแดงๆนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะ ซื้อปุ๋ยมาหว่านลองดูนะคะสาม สามล็อกนะคะนี่ หนึ่งล็อกอันนี้ล็อกที่สองนะคะ โอ้ยเนาะ เกิดอะไรขึ้นเนาะกับต้นข้าวป้าออนนี่เนาะ คุณ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ถ้ารู้ก็กดคอมเมนต์เข้ามาบอกป้าออนหน่อยนะคะ วิธีแก้ไขยังไงนะคะนี่นะคะต้นข้าวป้าออน สังเกตได้เลยนะคะสีเหลืองๆนะคะนั่นนะคะ อันนี้ล็อกที่สองนะคะล็อกที่สอง นี่ก็ล็อกที่สามนะคะ มีมีมีล็อกนี้นะคะเป็นเยอะนะคะ เหลืองเยอะนะคะ ท่านใดนะคะ ถ้ารู้นะคะ วิธีแก้ไขนะคะ กดคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกับป้าออนหน่อยนะคะ นี่นะคะ ต้นกล้าต้นข้าวป้าออนนะคะ แดงเลยนะคะ เนี่ยสามล็อกนะคะ ล็อกนี้จะเป็นเยอะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ